สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน กลับมาเจอเจอตัวทีเด็ดติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเพื่อท่านไปจัดชุดจัดเดี่ยว ของมันต้องมี ค่ำคืนนี้มีมาฝาก ให้ลุ้นกันหนึ่งคู่ครับ พาโตนาโต้กับโรซาซิโอ เป็นระดับความมั่นใจ แปด ดาว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเช่นเคย ก่อนอื่นครับก็รบกวนครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสักนิด จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง และถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ นะ เพราะจริงๆแล้วก็เงาเหงาช่วงนี้ มาดูกันครับข้อมูลหลักนะส่องพูดูแฮนดิแคป พาโตนาโต้กับโรซาซิโอเป็นเกมในอาร์เจนตินาพรีเมียร์แข่งขันกันตอนตีสี่ สนนราคาให้เจ้าบ้านพาโตนาโต้เป็นต่อที่ปอป่า พาโตนาโต้ครับเป็นทีมอันดับที่สิบสามของตาราง ก็ถือว่าไม่ดี แล้วก็ไม่แย่นะกลางๆมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนโรซาซิโอเป็นทีมอันดับที่สิบเก้าของตาราง มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ทั้งสองทีมนี้ ก็ต้องบอกแหละครับว่าอยู่ในช่วงที่ไม่ work ด้วยกันทั้งคู่ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพาโตนาโต้ คือชนะหนึ่ง เสมอสอง แพ้สอง ในแง่การลงทุนก็ไม่ดี กินได้แค่ สองเกม เสียสามเกม ก็โดยรวมไม่ค่อยดีนักแต่จุดที่น่าสนใจคือ สาม เกมที่พาโตนาโต้ไม่แพ้ เป็น สาม เกมในบ้านล้วนๆ นะ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง เอ่อ ชนะหนึ่งเสมอสอง มันก็พอจะแสดงให้เห็นว่าเกมในบ้านของพวกเขาก็ยังมีความเหนียวแน่นแพ้ยาก และถ้าทีมแบบนี้จะหาชัยชนะ ก็ต้องเป็นเกมในบ้านนี่แหละ คือความหวังสูงสุดแหละ ในขณะที่โรซาซิโอ ผลงาน ห้า เกมลีกหลังสุดก็ชนะหนึ่ง เสมอสอง แพ้สอง เช่นเดียวกัน นะ ย่ำแย่พอๆกัน ไม่ได้หนีไม่แตกต่างกันเลย การลงทุนก็ เหมือนเหมือนกัน คือเหมือนไม่ค่อยได้อะไรอะนะ บวกมาก็เสียไป แต่อย่างไรก็ตามจุดเนี้ย เราต้องมองโรซาซิโอในเกมเยือน ซึ่งต้องบอกว่าในเกมเยือนของโรซาซิโอ ดูแล้วไม่ค่อยดีนักนะ อย่างที่เห็นเนี่ย อันนี้คือเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง แต่ถ้านี่ดูนะ ผมดูข้อมูลแยกมาเลยเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าอย่างน้อยเนี่ย พอ พาโตนาโต้กับเกมในบ้านเนี่ย ในระยะหลังเชื่อใจได้ไว้ใจได้ ไม่ชนะก็เสมอ ส่วนโรซาซิโอเนี่ยก็เป็นทีมที่เก่งในบ้าน พอสมควรแต่นอกบ้านนี่ก็ ก็พอจะถูถ่ายไม่ได้นะ มีมีเหลี่ยมเสมอมาให้กังวลใจสำหรับ ท่านต่อ ก็เรียกว่าถ้าเกมนี้พาโดนาโต้ต่อ ปอปา ก็อาจจะเสียวเหลี่ยมเสมอของโรซาซิโอก็คือเสียครึ่ง นะเราเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก่อน นี่คือข้อมูลพื้นฐานของทั้งสองทีม ถ้าเอานะเนื้องานตรงเนี้ยที่เห็นเห็นเนี่ยคือบอกเลยพอๆกัน นะทั้งภาพรวมทั้งกระแสอ่าทั้งในแง่การลงทุนการทำกำไรหมดพอๆกันเลย แต่พอมาดูสถิติการเจอกันอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าไอ้สถิติการเจอกันที่จะดูอยู่เนี้ย มันดันไปสอดคล้องกับสิ่งที่เราพยายามจะพูดกันเมื่อสักครู่เรื่องเกมในบ้านกับนอกบ้าน ปกติแล้วเอ่อผมจะยกในส่วนนี้มาแค่ ห้าครั้งหลังสุดที่เจอกัน แต่เดี๋ยวก็คงจะต้องเปลี่ยนไปสักสิบครั้งหรือมากกว่านี้ เอ่อประมาณนี้น่าจะกำลังสวยนะครับจะได้เห็นภาพรวมๆได้กว้างขึ้น เกมคู่นี้ถ้าสังเกตดีๆเราก็จะเห็นว่า ทีมใดที่ออกไปเล่นนอกบ้าน ไม่สามารถเก็บชัยชนะกลับออกไปได้เลย จะเห็นว่าทางฝั่งที่เป็นทีมเยือนตรงเนี้ย ไม่มีการเก็บชัยชนะได้เลยมีแต่แพ้ก็เสมอ และหนักเป็นทางแพ้ด้วย นั่นหมายความว่าสองทีมนี้เหมือนบอลบ้านใครบ้านมันครับ บ้านพาโตนาโตพาโตนาโตก็ชนะไป ลงเล่นสี่เกมในบ้านรับการเยือนของโรซาริโอชนะไปสี่ครั้งรวด ในขณะเดียวกันโรซาริโอลงเล่นในบ้านต้อนรับการเยือนของพาโตนาโต อันนี้คือทั้งหมดหกครั้งก็ชนะไปสี่เสมอสอง อันนี้เรียกว่าบอลบ้านใครบ้านมัน แน่นอนมันสอดคล้องกับเมื่อสักครู่นี้แม้ผลงานโดยรวมห้าเกมเหลือสุดมันจะสูสีกัน ในแง่การลงทุนมันจะสูสีกัน แต่พอแยกความเป็นเจ้าบ้านเกมเยือนแล้วเกมนี้พาโตนาโตถือว่าน่าสนใจกว่า นะน่าสนใจกว่านะ ในเรื่องของข้อมูลพื้นฐาน มาดูตัวแฮนดิแคปประกอบว่ามันจะสะท้อนอะไรที่ใกล้เคียงกับข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ไหม ซึ่งดูแค่ราคาพูลก็รู้เลยว่าเฮ้ย มัน step เดียวกันเลย คือตัวราคาพูลเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าเนี่ย เลือกปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านสามราย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ปรับราคาลดลงในช่องเสมอด้วยสามรายเช่นเดียวกัน นะสามจากห้าเจ้าใหญ่เลือกปรับราคาลดลงแสดงว่า มองเจ้าบ้านเกมนี้ไม่ชนะก็เสมอ ส่วนทางช่องทีมเยือนเนี่ย การปรับราคาเพิ่มขึ้นมีจำนวนมากกว่าสี่รายปรับราคาลดลงแค่รายเดียว เพราะนั้นให้จับจุดไปที่ช่องเจ้าบ้านชนะมันก็เสมอ จะมาต่อปอปา เลทนี้ เจ้าใหญ่ก็ยังปรับราคาในช่องปอปาลดลงมากกว่าช่องบอลรองที่ปรับอยู่สองราย ที่ปรับราคาลดลงเป็นลูกศรสีแดงนะ ก็แสดงว่าโอกาสกินแฮนดิแคปปอปานี้ก็ยังอยู่ที่ พาโตนาโตมีภาษีมากกว่า แต่กระนั้น ก็อย่าลืมว่ามันมีติด ติ่งเสมอ ในช่องราคาพูไว้ด้วย เพราะนั้นเอาเหตุผลของพูตัวนี้กับแฮนดิแคปตัวนี้ ไปผสมไปวิเคราะห์ร่วมกับเช็คข้อมูลล่าสุดที่เราคุยกันเมื่อผ่านมา มันสามารถทำให้เราเชื่อได้ว่าเกมนี้ พาโตนาโต จะชนะ หรืออย่างแย่ก็แค่เสมอเสียหู เช่นเคยครับ ความเสี่ยงต่ำแต่มีโอกาสทำกำไรได้สูง จัดไปครับ ตัวนี้ดูแล้ว น่าจะพากินเต็มมีโอกาสมากกว่าที่จะแค่เสมอเสียหูนะ อยู่ต่อพาโตนาโต ในอาร์เจนตินาพรีเมียร์ เป็นตัวระดับความมั่นใจแปดดาวตัวเดียวในค่ำคืนวันนี้ครับ ก็ขอให้พวกเราโชคดี มีเงินใช้ร่ำรวยกันทุกคน และกลับมาเจอเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ